สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับทันซ่านะครับ วันนี้เราจะไปล่า blaze กัน โอเค ไป รอดตายได้ไงวันเนี้ย ก่อนหน้านี้คือซอมบี้มันเข้าบ้าน ไม่ใช่เข้าบ้านยังอยู่นอกรั้วเราเนี่ยแหละ ก็คือ ซอมบี้มันเดินมาจากไหนยังไม่รู้เลย เสร็จแล้วก็ทำสวนแป๊บนึง โอเคเยอะ อืม อืม เออวันนี้ผมเสียงอาจจะไม่ดีนะครับ เพราะผมเป็นหวัด อืมฮึ กด อืมฮึ อืมทำขนมปังหน่อย ก็แล้วกัน หืม ตกใจ เห็นมันมี beacon เว้ย เอาไอ้นี่ Nether Star มาจากไหนตกใจ เดี๋ยวก็ เนาะ เผื่อมีใครจะมาปลูกก็ปลูก เปิดเซิร์ฟให้เพื่อนเล่นอยู่ แต่วันนี้ผมจะมาอัดคลิป เลยอยากให้เพื่อนมาก่อ ตอนนี้เป็นแบบอะไรเซิร์ฟเดี่ยวหรือเขาเรียกกัน single player ก็เหมือนของเดิมนี่แหละ แต่แค่ผมแยกเซิร์ฟให้เอาไว้ให้เพื่อนเล่น เหรอตึ๊บ อ่ะฮะ โอเค เก็บของให้เป็นระเบียบ เสร็จแล้วก็คราฟขนมปังต่อ เดี๋ยววันนี้เราจะไปล่า blaze กันเนาะ ส่วนแกะที่ผมเคยลากใน อี พี ที่แล้ว ผมฆ่ามัน โอเค จงเข้าใจว่าทำไมแกะไม่อยู่ ผมฆ่ามัน เอาเป็น mending แล้วกัน วันนี้ไปล่า blaze กัน โอ้พ่อ มามาทำไมเนี่ย โอ้ไปถึงพ่อค้านะ วันนี้ไปลุย blaze กันดีกว่า โอ้อยู่ไกลกว่าจะไปถึง อ่า เออหลบ เข้าไป เปิดตู้ ลงบันไดเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ย้ายกันดีกว่า โอเคลงมาถึงข้างล่างนี่คือจุดที่เราต้องไป ซึ่งมันไกลมาก เดี๋ยวไปเจอกันเลย หลังจากที่พร้อมเดินอยู่ เดินมาต้องนาน เนี่ย ตรงนู้นคือทางกลับบ้าน ปากกาโฮเยอะนะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ ไม่เป็นไรเรามีทอน เดี๋ยว อี พี หน้าๆผมก็จะไปดีเอ็น ไปเอาปีกดีไหมนอกำลังคิดอยู่ ว่าปล่อยปีกไว้ก่อน โอ้ย บอกแล้วปากกาโฮหลอกเยอะ เอ๊ะหรือว่ายังไม่บอก น่าจะยังไม่บอก ปากกาโฮลองเยอะจังเลย โอ้โห ตกอีกแล้ว ทางอยู่ข้างหน้า กะไม่ถูกแต่ได้ยินเสียงอยู่ เลยลองขุดขึ้นไปดูเรียบร้อย ไอ้ทางตรงนี้ก็คือ ยังไม่อยากไปก็คือลองขุดขึ้นไปดูข้างบน มีครับ Nether Fortress พร้อมนะ หนึ่ง ตามนี้ไปเลยครับ ตามนี้ไป ลุย โอ้ย ไม่เป็นไรชุดเกราะไม่พัง ไม่ต้องห่วงครับ กินข้าวแป๊บ นอกจากสกิลิตันมันจะสอยผม โอ้ย แป๊บนึงนะครับ เอาสมิกี้ อะ สมิกี้ สมิกี้ ฆ่าไปซะ อือหือ ของตกไปข้างล่างแน่ๆ เฮ้ย ตัวใหม่ แถวไหนอะที่มันมีเบลดอะ ด้านไงเบส มาแล้ว มาแล้ว มันเริ่มยิงแล้ว หลบทันน่ะ อึบหลบ เฮ้ย ไม่ใช่จะยิง ปุ๊บ เฮ้ย ตรงไหนวะ อยู่ข้างบน แม่งอยู่ข้างบน อย่ามาลาบเบรก มันน่าจะเริ่มยิง อือหือ มา skeleton Mister Skeleton มันยิงผมเอ้ยไม่ใช่มันจะฟันผมเอ้ยไม่ต้องมา ไป โอ้พักก่อนพักก่อนพักก่อน อย่ามาถามว่าผมเก่งไหมไม่เก่ง ไม่ค่อยสู้เก่ง แต่ถ้าถาม survival เก่งไหมเก่งอยู่ มาเปิด ulti แล้ว กากาเก่งๆไม่ได้เล่นนาน มาสิมาสิมาสิ แอบมองอยู่นะจ๊ะ ลบ แอบ เรียบร้อย ตาย เพลส แกมาสิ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  มาดิ มาดิมาดิ อุ้ยชิตอนไหน อ๋อข้างหลัง ว่าอะไรอะไร เฮ้ยข้างล่างมีบันได ไอออนแมน อือหือ ทางนี้ตันอุ้ยแหลก เยอะไหมเยอะ ยิงมาดิ ยิง เฮ้ยตรงไหนยิง เอาสองตัวเอาสองตัวเอาสองตัว อุ้ยแหลกแหลกแหลก โอ้ยแหลก ต้องดูรอบข้าง โอ้ยแก๊ส โอ้ยกินอาหารไม่รู้ตัว แล้วจะมาล่า blaze กัน ผมไม่รู้ว่ามันมีกรง spawn blaze ไหม โอเคหนึ่ง สิ่งที่เราต้องการก็แค่ Nether wart เว้ย กับ blaze ไม่ได้ต้องการ wither skeleton เออแล้วเราจะหาทางกลับ เฮ้ยกรง spawn blaze เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้สู้สู้ เฮ้ยกำลังจะกรง spawn blaze มีไหมมีมีมี ฮะแกนี่เอง อ่ะ อ๋อแกมาตอนไหน ก็มาสิ มาเด้ ลืมไปล อุ๊ถอย กลับไปตั้งหลัก ถอย ถอยสิ ถอย เอ็นแมน โอ้โห แมกมาครีม โอเค เจอทุกอย่างอ่า เออ เออเจอทุกอย่างเออเลือดเกือบหมดหรือเปล่า ไม่รู้ หรือมันไม่ใช่สลาม มันเพิ่มตัวได้จำนวนประชากร โอ้ยเลือดเกือบหมด ช่วยผมที กลับมาตอนเจอกลับบ้าน เฮ้ย เดี๋ยวไปเจอกันทีเดียวตอนกลับบ้าน อ๋อ ใช่ ลืมบอก ไอ้ข้างหลังตรงนี้เป็นเรื่องน่าอับอายมากเลย ก็คือ ขุดทาง ระเบิดไประเบิดมา ถูกต้อง คือระเบิดจนไปหันข้างหลังทำงั้นกลับบ้านก่อนดีกว่า เรามาดูดีกว่าว่าเราได้อะไรมาบ้าง เราได้ ทั้งหมดนี่มา โอ้ glowstone เนื้อ blaze ด้วย เฮ้ย เดี๋ยวนะ อี พี ไหนดีเราจะไปตะลุย ดี เอ็น อี พี หน้าไม่ก็ อี พี นี่แหละ เดี๋ยวจัดของแป๊บนึง แป๊บนึงนะ เราจะเก็บ soul sand ทำไมวะเนี่ย ในเมื่อเราก็มี soul sand อยู่ที่บ้านเยอะ ลืมตัว โอ้ยปวดหัว รู้สึกว่า เดี๋ยวค่อยไปตะลุยดีเอ็นแล้วกันเนาะในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ยังไม่มีเพียงเท่านี้หรอก อยากมาลองปรุงยาชนิดหนึ่ง เดี๋ยวตรงเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยทำเป็น เดี๋ยวผมจะแยกห้องเป็นกระต๊อบเอาไว้ไว้ปรุงยานะครับในในบ้านก็เอาไว้แค่นี้ จริงๆเออแล้วทำไมเราไม่ทำวะ เนี่ยเอาไว้แค่ชั้นเดียวพอไม่เอาหลายชั้น เนาะ อยากมาลองปรุงยาหนึ่งชนิดดู เติมไหม แอะ เฮ้ย ยาหาย สุดยอด อึ๊บอ่าฮะ เดี๋ยวผมหาที่ปักไฟดีๆก่อน เป็นล้อได้อ่า เปลี่ยนตัวชนิด อ่าวันนี้เราอยากมาลองปรุงยาในวิชั่น แครอทเหมือนจะไม่เยอะอยู่นะฮะ อู้มีเยอะ redstone เอา redstone อยู่ไหนอ่ะ นี่ไงแครอททองคำ เอาเศษทองมาย่อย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  หนึ่งก็อ่าฮะ เอาไปเอาไป อือหือวันนี้เราจะได้กินยาไนท์วิชั่นสักที เออ ตัวเร็วจังเลย เอาเอาเอาแล้วมันได้เท่าไหร่ ฟอร์จูนพุทได้หนึ่ง อืม โอเค ผมว่าผมอยากรื้อระบบเก่าออกอะ วู้ night vision เอ๊ะแป๊บหนึ่งนะ ยา impossible มันทำยังไงอะไม่ใช่ยา impossible ยาหายตัวทำไงวะ อ๋อใส่เจ้า ตามแมงมุมเทียมไปเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง การรื้อออกของไอ้ตรงเนี้ย วัตถุดิบเหมือนจะครบแต่ถ้าถามเห็ดสีน้ำตาลมาจากไหน โอเค ไปซื้อกับพ่อ ไม่ใช่ว่าไปซื้อกับพ่อไปเอาที่เนเธอร์ ไอ้ที่ผมบอกซื้อกับพ่อ ยังไงดีวะ ถ้า ซื้อกับพ่อก็จริงแต่ทำหาย ไปหาที่เนเธอร์ใหม่ โอ้ยนี่อะไรของเราเนี่ย เอาย่อยอ้าว ไปหาที่เนเธอร์ใหม่ อันไหนโตเต็มที่แล้วผมแยกไม่ออกเดี๋ยวรอให้โตเอาให้หมดก่อน น้ำยา night vision เจอน้ำยา impossible อ่ะเอาเห็ดตกแต่งไว้หน่อยเออน่ารัก ก็คือตอนที่ผมหาเปลือกอะตรงนั้นอะมันจะมีเห็ดน้ำตาลอยู่ ไปเก็บมา ได้ยังได้ยังได้ยัง เยี่ยมแปลนสิ อ่าซิเป็นยัง อุ้ยอย่าเพิ่งกิน ผมอยากทำน้ำยาเขาเรียกอะไรนะ Instant Damage นั่นแหละ เอาไว้ฆ่ามังกร เป็นขั้นสองด้วย โอเค สำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่เท่านี้แล้วครับ บ๊ายบาย